มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ เออวันนี้สิมาเบิ่งสวน มะนาวนะครับ อืม นี่ปล่อยน้ำนะครับ ติดติดแล้วนะครับเป็นตะต่อมแล้วนะครับนี่ ถ้าน้ำครบน้ำมีเพียงพอนะครับนี่ นี่ครับ เริ่มติดใบก็เริ่มออกแล้วนะครับนี่นี่ มันก็ห่างหายไปไม่ได้มาดูแลมันก็นานแล้วนะครับ ซึ่งก็ เป็นปกตินะครับ แตกใบแตก ยอด ติดดอกติด นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังบ้านนะครับ ซึ่งก็ จะไปดูต้นมะขามต้นนี้นะครับ ซึ่งก็มีคนมาขอซื้อนะครับ หนึ่งพันบาท นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ว่า จะตกลงขายได้ไหมนะครับ ลูกมะขามเต็มเลยนะครับ ไปดูกันนะครับ ว่า จะพอขายหรือว่าจะตัดสินใจขายหรือว่าจะยังไง โอ้ มันเหมือนมีอะไรตัวอะไรมากัดแทะนะครับพี่น้องโอ้ อืม เนี่ยครับ โอ้มีรอยกัดนะครับ กัดกินเมล็ดข้างใน กัดร่วงลงมา ก็น่าจะเป็นกระรอกนะครับแถวนี้มีกระรอก เยอะเลย โอ้ แถวบ้านแถวบ้านผมเนี่ยมันจะมีกระรอกนะครับ ซึ่งก็ ก็เยอะนะครับ คงขายไม่ได้แล้ว ก็คงเอาไว้ให้ เขากินนะเพราะว่าขายไปก็มันก็จะ ราคามันก็จะไม่ได้เพราะมันเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ต้องปล่อยไว้เพราะว่าขายไปเขา คนที่มาซื้อเขาก็ ราคามันก็จะไม่ได้กัน นะครับร่วงเต็มเลยนะครับ ก็คงต้องเก็บไว้ให้กระรอกนะครับกิน นะครับ เพื่อ เรา จะได้ไม่ต้องให้เขาไปหากินที่อื่นนะครับเพราะว่า ก็มีคนจ้องที่จะ ยิงจะ ข้างบนดูว่ามันยังมีเยอะนะครับแต่ว่าเม็ดข้างในมันน่ะ กระรอกกัดนะครับนี่อย่างพวงต้นนี้ไหมครับ นี่เยอะแยะเลยนะครับกัด แทะเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย จะมีความเร็วมากนะครับ พอเดินเข้ามาปุ๊บก็จะหลบละ นี่ก็คือสวนอีกด้านหนึ่งของ บ้านช่างเดี่ยวครับหลังจากที่หาย จากรถชนนะครับบาดเจ็บจากรถชนมาก็ อาการก็ ดีขึ้นแล้ว นี่ต้นหมากเม่านะครับ แทงยอดแทง เดี๋ยวคงได้กิน ออกลูกออกผลละ นี่คือ วัน ที่ยังรักษาอาการนะครับ บาดเจ็บ จากการถูกรถชนก็ แวะมาดูสวน นะครับ ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ นี่เข้าสวนมาแล้วนี่ก็คือกิ่งตอนนะครับเนี่ย กิ่งตอนพันธุ์ มะนาว ตัดไปเยอะแล้ว เนี่ยพวกนี้ก็ตัด นี่ตัด นี่ก็ตัด เดี๋ยวจะตัดกิ่งตอนพวกนี้ ไป แช่น้ำก่อนที่จะทำลงดินนะครับ นี่ ยังเยอะเยอะนะครับ แต่ก็บางกิ่งก็ไม่มีรากนะครับ ต้องไปทำตัวนี้มีราก นี่ครับราก เราจะเอากิ่งมันไปชำลงดิน เนี่ยอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ก็ตัดไปเยอะแล้วนะครับซึ่งก็จะไป ทำการชำลง น้ำ แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เป็นกิ่งมันทั้งหมด อันนี้ก็เป็น ใม้พญาแหย่แย้นะครับกำลังสวยงาม ออกช่อออก นะครับ ติดนะครับเป็นลำต้น แทงหน่อออกมาแล้วนะครับ อ่า นี่ก็ขนุน พันธุ์สีชมพูนะครับเปรี้ยวหวาน ข้างหลังจะเป็นมะปรางนะครับ ต้นมะปราง กำลังออกลูกนะครับ ก็ดูแลกันหน่อยนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ วันนี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในวันหวยออกนะครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ